ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบสินค้าแล้วกันนะครับ ว่าเทรนด์ของสินค้าที่อาจารย์เปรียบเทียบจะมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้อาจารย์จะเปรียบเทียบเอาหน้ากากอนามัยก่อน สมมุติว่าอาจารย์ขายหน้ากากอนามัย ที่เป็นกระแสมาแรงอยู่ อาจารย์ search นะครับ ค้นหาคำว่าหน้ากากอนามัยนะ เราดูเทรนด์นะ ของหน้ากากอนามัยนี้อาจารย์เจาะ field ไปที่สินค้าแล้วนะครับ เห็นปะสังเกตเนี้ยหนึ่งปีที่ผ่านมาเราดูสิคนที่ค้นหา ตั้งแต่มกราปีที่แล้วหน้ากากอนามัยน้อยมาก ไม่มีใครสนใจเลยนะ พอมาชุกช่วงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นนะเราดูดิตั้งแต่มกราเริ่มมีเป็นกระแสแล้ว และพอเริ่มแพร่กระจายขึ้นนะครับตั้งแต่ ยอดสูงขึ้นตั้งแต่ปลายปลายกุมภาครับ เห็นปะ ยอดของการค้นหาหน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นเลย แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ เริ่มลดลงแล้ว แปลว่าคนอาจจะแบบหน้ากากอนามัยอาจจะมีเกลื่อนแล้วก็ได้การค้นหาเลยไม่ต้องค้นหา เพราะว่าซื้อที่ไหนก็ได้แล้ว แต่สมัยที่มีการกักตุนหรือสมัยใหม่ๆที่ต้องเร่งผลิตอะครับ เนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆนะในช่วงนั้น หน้ากากอนามัย นะครับ เนี่ยสำคัญเลยนะเมืองใหญ่ๆก็จะเป็นการค้นหาเยอะที่สุด นะครับเนี่ย ก็จะมีเนี่ยหน้ากากอนามัยสิ่งที่เกี่ยวข้อง นะวิธีทำหน้ากากอนามัยผ้าทำหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยทำเอง แบบทำหน้ากากอนามัย pattern หน้ากากอนามัย ยี่สิบห้า คำค้นหาเกี่ยวข้องกับหน้ากากอนามัยทั้งหมด เห็นปะวิธีการทำนู่นนี่นั่นต่างๆ หรือข่าวต่างๆ อันนี้ครับ นะมีหน้ากากอนามัยก็ต้องมีเจลล้างมือนะครับ อาจารย์จะลองกรอกตัวเจลล้างมือเข้าไปนะครับ เจลล้างมืออ่าอาจารย์ก็ทำการกดตัว enter อ่ะ เราดูเจลล้างมือนะครับ เจลล้างมืออ่าเห็นปะตีคู่กันมานะ ระหว่างหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือสำคัญเช่นเดียวกันนะเห็นปะหนึ่งปีที่ผ่านมาขึ้นในเทรนด์ที่แบบ เท่ากันเลยครับดูสิ เพราะว่าเป็นช่วงที่เป็นกระแสที่ทุกคนต้องใส่ทุกคนต้องใช้ นะครับเทรนด์ก็จะมาเต็มนี้เลยนะ เจลล้างมือพวกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเจ็ดสิบเห็นไหมล้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแอลกอฮอล์เจ็ดสิบ นะแบบนี้ครับก็จะมี ยี่สิบห้า อันดับแรก ที่เกี่ยวข้อง กับคำว่าเจลล้างมืออันนี้ครับเราสามารถหาเทรนด์ข้อมูลของคนค้นได้ มีเจลล้างมือก็จะต้องมี face shield สมมติอาจารย์พิมพ์ face shield อ่า face shield ดูเทรนด์ของ face shield ในการค้นหาคำอาจจะค้นหาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแต่ว่า face shield เนี่ย พอเราค้นหาเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม อาจจะมีคนที่ค้นหาเป็นภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นในการความจริงเราอาจจะต้อง เพิ่มคำของว่า Face Shield ภาษาไทยเข้ามาอีกด้วยก็ได้นะแต่นี้จะเอาขอเป็นแค่เทรนด์ดูแล้วกันนะครับก็เนี่ย Face Shield พอใส่เข้ามาปุ๊บอ่าก็จะมีข้อมูลของคนค้นหานะครับ และ Face Shield เห็นไหมทำ Face Shield Face Shield อ่านว่าอะไร สาม เอ็ม อะไรเงี้ยครับก็จะมีข้อมูลต่างๆเห็นปะคนเนี่ยคนหา Face Shield ทั่วประเทศเลยอ่ะ ดูสิแสดงว่าเป็นที่ต้องการมากเลยกันนะ หาได้หาหมดเลยอะดูดิ เจลล้างมืออันนี้เป็นเทรนด์คือความความหมายอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สนใจที่สามารถ track ขึ้นมาได้ นะครับของ Google แต่ถ้าเป็นบางอันเนี่ยแปลว่าปริมาณเยอะจริงๆที่ track ขึ้นมา ที่มากกว่าทั่วไปแต่เท่าเท่าเท่ากันก็จะกระจายออกไป นะอ่ะเนี่ยเป็นเทรนด์นะครับ อันนึงอาจารย์ก็ว่าจะเป็นอะไรดีครับมีหน้ากากอนามัยเจลล้างหน้า face shield นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์น่าจะพุ่งอ่ะอาจารย์ว่าแอลกอฮอล์ อ่ะแอลกอฮอล์อย่างงี้อ่ะ แอลกอฮอล์ ก็คือเป็นส่วนผสมในการทำเจลล้างมือนั่นเองอ่ะ นะ speed ต่างๆดูสิโอ้โหเทรนแอลกอฮอล์นะครับพอๆกับหน้ากากอนามัยเลยนะ เห็นปะหรือบางบาง บางวันสูงกว่าอีกเนี่ย เทรนแอลกอฮอล์แปลว่าแอลกอฮอล์อ่ะ เป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับในช่วงของ มกรานะครับไปจนถึง พฤษภา นะช่วงเนี้ยมกราถึงพฤษภา ที่เราเป็นข่าวกันทุกวันทุกวันน่ะหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ แอลกอฮอล์ face shield พวกนี้ครับเป็นเทรนด์ที่มาแรงอยู่ในปัจจุบัน ของ ช่วงของมกราถึงพฤษภานะครับหลังจากนั้นดูสิในปัจจุบันเริ่มลดระดับลงไปคล้ายๆเหมือนก่อนจะโควิดแล้วเริ่มกลับมาสถานการณ์ปกติแบบนี้ครับเราจะเห็นเทรนด์ของสินค้าที่เป็นสินค้าที่คน ทำการค้นหาเยอะที่สุดเราจะเห็นเทรนด์ได้เลยครับ อีกอันนึงสมมติอาจารย์เปลี่ยนเป็นมาม่าแล้วกัน มาม่าอ่า มาม่าเทรนด์เป็นไงล่ะคนกินมาม่าเยอะขึ้นไหมล่ะค้นหาเยอะขึ้นไหมคำว่ามาม่า ในหนึ่งปีที่ผ่านมาอ่าเราดูสังเกตมาม่าไม่ว่ายุคทุกยุคทุกสมัยอะสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ ก็ระดับกลางๆอะ คนก็ค้นหาเหมือนปกติ อาจจะเพิ่มขึ้นตรงช่วงสถานการณ์ นี้เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับแต่โดยรวมก็เท่าๆกันแปลว่ามาม่าก็อยู่ได้ตลอดในทุกช่วงเวลา แบบเนี้ย เราสามารถหาเทรนด์ของสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้แล้วครับดังนั้น เรามาดูข้างล่างก่อนนะอ่าเห็นปะ ก็จะมีเทรนด์หน้ากากอนามัยเจลล้างมือ face shield แอลกอฮอล์มาม่าปรากฏว่ามาม่าไปบุกตลาดจังหวัดต่างๆแอลกอฮอล์บุกเกือบหมดอย่างเงี้ยครับตัวที่เป็นหน้ากากอนามัยก็อยู่กลางๆหน่อย แบบเนี้ยเราก็สามารถค้นหาได้ว่าจังหวัดไหนค้นหาได้เยอะที่สุดในเทรนด์ต่างๆก็สามารถเอาสินค้าไปนำเสนอได้หรือไปเจาะกลุ่มลูกค้าได้นั่นเองนะครับ เนี่ยครับ มีข้อมูลต่างๆที่เป็น relate query เราสามารถไปอ่านเพิ่มเติมของตรงนี้ได้ว่าแอลกอฮอล์เป็นแบบไหนดี เป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เป็นเช็ดชู่เปียก วิธีทำเจลสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ย มันจะมีธีมหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาค้นหา แล้วเราไปดูว่าเป็นแอลกอฮอล์ประเภทอะไรหรือลักษณะแบบไหน แบบนี้ครับ เราจะเห็นพฤติกรรมของของลูกค้าหรือผู้บริโภคอะที่ทำการค้นหาต่างๆ ว่าเทรนด์ต่างๆ ก็จะไปลิงก์กับตัวคอนเทนต์อะไรบ้างในสภาพแวดล้อมของการค้นเดียวกันแบบนี้ครับ ตัว Google Trends เครื่องมือนี้ก็จะทำการสกัดและก็วิเคราะห์ข้อมูลขึ้นมาให้ทั้งในรูปแบบกราฟ แล้วก็ด้วยรูปแบบคำที่ใกล้เคียงซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นอันเนี้ยที่อาจารย์ยกตัวอย่างนี้ยกอย่างแบบหนึ่งปีที่ผ่านมาว่าเราสามารถปรับตามที่อาจารย์บอกได้เลยนะว่าเทรนด์ที่ต้องการ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์จะให้เราต้องไปฝึกในการทำอ่ะสินค้าที่เราคิดจะทำหรือทำประกอบธุรกิจในปัจจุบันนะครับ มีคู่แข่งแค่ไหน เราอาจจะใช้ตัว Google Trends นะครับในการใส่คู่แข่งแต่ละเจ้าเข้าไป สมมุติว่าถ้าเรามีแบรนด์แล้วนะ แบรนด์ของเราที่ติดตลาดแล้วนะ เทียบกับแบรนด์คู่แข่งอะแต่ละแบรนด์อะเป็นลักษณะการพูดถึงมากน้อยแค่ไหน หรือเราอาจจะเจาะ field สินค้ายกตัวอย่างเช่นแบบเราขายเสื้อแต่เราอยากจะดูธุรกิจอื่นที่ใกล้เคียงกับเรา เช่น เสื้อกางเกง รองเท้า หมวก ถุงเท้า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ระดับ category เดียวกันเนี่ยเราก็สามารถ search ได้ หรือเราจะวิเคราะห์แบบแบ่งประเภทของเสื้อที่เป็นที่นิยมมากที่สุดที่คนค้นหามากที่สุด เช่นแบบเป็นอะไรอะเสื้อยืด เสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยครับ เสื้อกันหนาว เสื้อกล้าม เสื้อโปโลก็ได้นะรูปแบบในการค้นหาครับ เราจะใช้คำอะไรก็ได้ แต่ต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราที่เราสามารถตอบอาจารย์ได้ว่าเราสามารถใช้ Google Trend ให้มีประโยชน์ในการวิเคราะห์ธุรกิจของเราได้อย่างไรนะซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่อาจารย์จะให้เราทำนะครับของ Google Trends นั่นเองนะครับ หรือว่าแหล่งช่องทางในการค้นหาข้อมูลหรือโซเชียลมีเดียก็ได้หรือการตลาด e-marketplace ต่างๆ พวก Shopee Lazada Facebook ไลน์ Instagram มันก็สามารถมาใส่ใน Google Trend เหล่านี้ได้ เช่นเดียวกันนะครับว่าอะไรเป็นที่มาแรงหรือคนสืบค้นเยอะที่สุด อันนี้อาจารย์แค่จำลองเป็นตัวอย่าง demo ของวิธีการใช้นะครับของตัว Google Trend เท่านั้นเอง ดังนั้นตรงนี้ครับ เราไป Creative คำได้เลยนะ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะอาจารย์ระบุไว้แค่ประเภทเดียวกันกับ Deep เข้าไปในย่อยของสิ่งที่เราสินค้าเราต้องการ แล้วแบ่งเป็นลักษณะ แต่เราสามารถทำเพิ่มจากที่อาจารย์กำหนดได้เลยนะครับ ในรูปแบบไหนได้ขอให้มีประโยชน์กับธุรกิจที่เราจะสร้างขึ้น แล้วเราสามารถวิเคราะห์เทรนด์ของสินค้าหรือบริการที่เราต้องการได้ที่น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของวิธีการใช้งาน Google Trends นะครับ